ครับ Joe สามร้อยหกสิบ องศานะครับ วันนี้ผมเองจะมาสาธิตการใช้กล้องนะครับ พิเศษ combine นะครับ ด้วย สอง เทคโนโลยีนะก็คือ GoPro Max นะครับ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ไม้ สาม เมตร Selfie Stick นะครับ Selfie Stick แบบ สาม เมตร จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ super long นะฮะ เพราะว่าผมชอบอะไรยาวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการถ่ายแบบเหมือนโดรนนะครับ ก็คือเราสามารถจะเปลี่ยนมุมมองสามองศา แล้วก็ความยาวประมาณนี้เนี่ยจะสามารถให้คุณลักษณะเหมือนโดรนได้ทีเดียวนะครับ โดยที่ว่าเราเองใช้ไม้นะครับ สามารถทำลักษณะของโดรนเนี่ยในห้องห้องห้องปิดได้ครับชื่อเช่นห้องประชุมนะครับสำหรับในพื้นที่บางพื้นที่นะครับเขาไม่ใช้โดรนก็คือเขาไม่ห้ามให้ใช้โดรนนะฮะเราสามารถจะใช้ไม้นี้แทนได้นะ และสถานที่ที่เราถ่ายทำอยู่นั่นก็คือ อะไรนะ จุ จงมาแลนด์หรือผมขอเรียกเป็นลัดดาแลนด์แล้วกันครับ เพราะว่ามันหลอนมากๆนะครับ เป็นสวนสนุกร้างนะครับ ที่ปิดทำการแต่ว่าให้เข้ามาถ่ายรูปแล้วก็ทำเป็น wedding store นะครับ แล้วก็เหมาะกับมาถ่ายทำเป็นสถานที่เที่ยวใหม่ของโซลเกาหลีนะครับ อ่านะครับ ก็คนเกาหลีมาก็แปลว่าก็ยังโอเคครับ ค่าเข้า สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หรือประมาณหมื่นวอนก็ ความความแพงของการค่าเข้านี่ฮัลโหลก็ประมาณนะครับ เอ่อน้องๆเข้าสวนสนุกแท้ๆนะครับ ยังไงแล้วมาครั้งเดียวพอครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ถัดไปแล้วกันครับ หลอนสัสๆ
Preview, preview.